Suzuki Swift นะครับ คันนี้ หนึ่งจุดห้า S Limited สีขาวมุก ปี สองพันสิบเอ็ด ประวัติดีไม่เคยชน ไมล์น้อย น็อตไม่ขยับได้ฟังก์ชัน ออปชั่นล้นๆเลยนะ ในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย มีคันเก่าก็เอามาเทิร์นได้นะครับ ตกข้างว่าอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อยสี่ บาท ห้าพันสามร้อยสี่ บาทนะฮะ ฟังก์ชันออปชันนี่ถ้าเทียบกับหลายๆค่ายหรือหลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นในราคาเท่านี้นะ กินขาดครับผม กระจกปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะฮะ อันนี้ก็ เหยียบอันนี้ ราคา สองห้าเก้า เนี่ย ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะ ไม่ได้ครับ keyless ไม่ได้ <laughs> นะ ตัวนี้เป็น keyless ก็คือปลดล็อกอัตโนมัติ กระจกปรับพับไฟฟ้านะ ลงล้อสวยๆ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางเต็มๆสี่เส้น อันนี้คือถ้าใครชอบนะ รถ เล็กนะ กระทัดรัดนะครับ ขับง่ายนะครับ สะดวกสบาย หาที่จอดง่ายกลับรถง่ายนะ เดินทางก็ได้นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ถ้าในเกรดรุ่นตัวนี้นะ ได้เปรียบนะครับ สุดๆเลย เพราะว่าได้หลายอย่างนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับ สีขาวมุกด้วยนะฮะ ส่วนใหญ่จะมีแต่รุ่นพี่ รุ่นน้อง รุ่นรถเล็กไม่ค่อยมีหรอกสีขาวมุกนะฮะ แต่คันนี้ได้ หน้าเหมือนมิกกี้เมาส์นะ น่ารักดี หล่อด้วย ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมินิคูเปอร์เลยนะครับ คล้ายๆกัน นะฮะ ทำ two-tone อะไรเงี้ยนะฮะ สวยดี ลงล้อ ล้อลายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายที่คนนิยมนะครับ สวยๆ สวยงามสีขาวมุก พร้อมไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ ยางเต็มๆสี่เส้น พร้อมเล่มคู่มือนะครับ ผ้ายางนะครับ ครบ ตัวนี้ก็เป็น keyless นะฮะ ประตูหน้านะครับ ก็ปลดล็อกอัตโนมัติได้เลย ไม่ต้อง โดยไม่ต้องปลดล็อกรถมาใกล้ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวก็ ปลดได้เลยนะครับ เปิดไม่ใช่ปลด เปิดอัตโนมัติได้เลยนะ เปิดคือไม่ต้องปลดนะครับ พี่งงไหม ยิ่งพูดผมก็ยิ่งงงตัวเองแล้วเนี่ย <laughs> เป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว นี่ นะสวยดี ขอบ สิบห้า หนึ่งเก้าห้า ทับ ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะฮะ พร้อมสปอยเลอร์ คือเหมาะกับ ผู้ชายก็ได้นะสวิฟอะคือผู้ชายก็ขับดีนะ ผู้หญิงก็ขับได้ มันน่ารัก มันน่าขับ มันน่าใช้ แล้วอีกอย่างมันเป็นรถเล็กที่มันขับง่าย สะดวก สบาย Swift Limited ที่เปิดเป็นไฟฟ้านะครับ เปิดขึ้นมาโช้คค้ำแข็งแรงนะฮะ อ่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อันนี้ดีนะ ผมว่าพับเบาะได้ขนของได้อย่างที่บอกแหละนะครับน็อตไม่ขยับ อ่าอาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับวันหน้าร้อนแล้วอากาศมันแห้งฝุ่นมันเยอะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> ขายรถยังไงขายอย่างนี้เลยฮะ นะ ยางไรนะอยู่ไม่แรงมันอยู่ตรงไหนแล้วนะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกัน สวยดีรูปทรงก็ ไม่ได้ตกยุคครับ ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ตามนะฮะ ก็ยังทันสมัยดี โอ้ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ขนของได้ครับขนของได้ นะทำงานได้ดีครับลื่นสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลย สวยงามครับผมน็อตไม่ขยับ สภาพห้องเครื่องก็ดูดีครับ ไม่โทรมเลยนะครับ ดูสวยงาม นะ แต่ถ้าล้างพ่นเคลือบให้อีกทีเนี่ย รับรองดูดีมากๆ นะดูดีครับ ดูดี ไม่ไหวแล้วร้อน <laughs> ขอเข้าไปข้างในก่อน ตามนี้เนาะพี่เนาะ อ่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับสาวกซูซูกินะลองมาดูได้ครับผม ซื้อเงินสดรับรถเลยนะครับ มีงานเก่าก็มาเทิร์นได้นะฮะ อ่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สวยงาม เข้ามาด้านในโอเคครับนะฮะแอร์เย็นนะครับ เลขไมล์แปดหมื่นห้าพันนะครับ อ่าไมล์น้อย นะรอบเครื่องยนต์นิ่งสวยๆเลยครับ นี่ ว้าว ก็สวยดีนะเขาออกแบบสวยดีนะ แล้วก็ Airbag นะฮะ เอ บี เอส ครบ multifunction ด้วยนะครับ ปรับในโหมดของเครื่องเสียงนะครับ โอ้โห สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่เอ้ย กระจกปรับพับไฟฟ้านะ กระจกมองข้างนะ นี่ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วย ออโต้ฝั่งคนขับนะครับนี่ ทำงานได้ดีครับ สมบูรณ์ เป็นแบบ engine อ่า ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ เพิ่มเสียง
ลงทุนแต่ว่าไอ้ performance
นี้อาจจะมีความสุขดีวันนี้อาจจะมีปัญหาชีวิตเกิดขึ้นนะคะซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
ทำงานได้ดีนะครับนี่เสียงเริ่มพอขึ้นเยอะขึ้นเลย โอเคนะครับ ปุ่มเสียงสอนนะครับ ไฟสีส้มนะครับนี่ สวยดีครับนี่นะฮะเสียงสอนอยู่ครบแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ เป็นแอร์ auto นะฮะกดตัวเดียวอยู่เลย นี่ฮะที่จุดบุหรี่ก็มีที่เขี่ยนะครับ มีช่องใส่วางแก้วน้ำได้นะครับนี่นี่ถอดได้นะครับ วางก็ได้นะเกียร์ automatic นะครับนี่ Suzuki Swift นะครับ ลองดูฮะเบรกมือนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรกุญแจรีโมทนะครับอย่างดีเลย มีกระจกสองหน้าด้วยนะครับ โอ้ดีนะฮะของผมไม่มีฮะนี่ โอ้โห มีสองฝั่งด้วย แก้ว เยี่ยมสวยดูดีดูใหม่ด้วยเนี่ยนะที่บังแดด โอเค สรุปนะครับ เป็น Suzuki Swift หนึ่งจุดห้า S Limited เกียร์ออโต้ สีขาวมุก ปี สองพันสิบเอ็ด ในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับผมนะฮะซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย มีคันเก่าเอามา turn ได้ กรณีฟรีดาวน์นะ ตก ห้าพันสามร้อยสี่ บาท ห้าพันสามร้อยสี่ บาท หรือจะดาวน์ สามหมื่น ห้าหมื่น แปดหมื่น ก็ได้นะครับ จนไปถึงซื้อเงินสดได้หมดนะครับนี่ มีนาฬิกาตรงนั้น อุณหภูมินะเขาโหข้างนอกดูพี่ดู สามสิบสี่ องศาพี่เอ้ย ตายตายประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่เป็นสาวก Suzuki Swift ลองดูก่อนนะครับ แล้วก็พิจารณาดูสนใจพร้อมออกรถยังไง แล้วก็ปรึกษาแฟนให้เรียบร้อยนะครับ โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับกิจนะเก้าโมงถึงสองทุ่ม ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งเลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามานะฮะร้านอยู่ทางซ้ายมือก่อนมารบกวนโทรเช็คก่อน สวยๆเลยคันนี้จัดไป